สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนนวมินทร์ 72 นะฮะ นี่นะฮะ ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ หน้าตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตเครื่องเสียงนะฮะ อันนี้อยู่ข้างหน้าตลาดเลยนะฮะ ติดถนนเลย นี่นะฮะ นวมินทร์ 72 นะฮะ ใครมาไม่ถูกเนี่ยนะฮะ มาที่ถนนนวมินทร์ได้เลยนะฮะ ค้นตาม Google ได้เลยเนาะ นวมินทร์ 72 นะฮะ นี่ตลาดปัทซอยปัฐวิกรณ์ 1 นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะพามานะฮะ มาตรงนี้เลยนะฮะ มาเริ่มต้นตรงที่เดียวผมเนี่ย ตรงศาลพระภูมิเนี่ยครับผม นะฮะ ไม่รู้เปิดป่ะนะฮะ วันนี้มาเสี่ยงๆเอาไม่ได้นัดนะฮะ นี่นะฮะ จอดรถได้ เนี่ยเขาจอดรถ ถ้ามอไซค์ก็จอดรถแถวเนี้ยนะฮะ ถ้ารถยนต์ก็มีลานจอดรถด้านหลังนู่นเลยร้านทองไปทางนู้นนะฮะ ตรงนี้เขาไม่ให้เข้า เดี๋ยวเข้าทางนี้นะ เข้าตรงทางเข้านะครับ ทางที่เขาไม่ให้เข้าก็อย่าเข้า นี่ตรงนี้ นี่เปิดให้เข้าได้ นี่นะฮะ เป็นตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ เขาเริ่มตั้งแผงแล้วนะฮะ เสาร์อาทิตย์นี้คนเยอะเลยนะครับ เขาเริ่มตั้งแผงแล้ว โอ้มีลำโพงเยอะแยะเลย ไม่รู้แกจะเปิดต่อนะฮะ ไปดูเครื่องเสียงร้านพี่หนุ่มกันนะฮะ พี่หนุ่มปัฐวิกรณ์นะฮะ ของเยอะเชียว เป็นเครื่องเสียงมือสองนะฮะ เนี่ยเดินเข้ามาตามผมเนี่ย เดินเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ยเจอกองเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ตั้งเต็มไปหมดเลยฮะแผงตรงนี้ เปิดเปล่าวะ มาสักหน่อยนู่นๆเปิดฮะ อยู่ทางนู้นทางนู้น เดินเข้ามาซอยนี้นะฮะ ซอยไหนวะ ประมาณซอยเนี้ยเนี่ยแผง S เสีย S นี่นะฮะเนี่ย ร้าน X Boot S เนี่ยนะฮะ แกจะมีของมือสองเนี่ยฮะ นี่ เยอะแยะเลยนะฮะ ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ร้านแกป่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่ป่ะนะฮะ นี่ของญี่ปุ่น แกเป็นของมาจากญี่ปุ่นมือสองนะฮะ แต่ไม่แน่ใจ เดี๋ยว น่าจะใช่แหละเนี่ย แผ่นเสียงแผ่นซีดีเนี่ย นะ นู่นนะ ร้องเสียงอยู่ไหมนะ นี่นะฮะ โอ้ร้องเสียงดังลั่นเลย ร้องเสียงอยู่นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นู่นนู่นอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพลงอยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยวพาเดินดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ตารางหมากรุกไป นี่ฮะเพียบเลยน่าจะใช่นะฮะตรงเนี้ยร้านแกเริ่มจากตรงนี้เลย นะครับ นี่ ต้องแกบอกเสาไฟฟ้าต้นที่2อยู่ไหนวะ ตรงกับเสานี่ต้นนี้มั้งเนี่ยเสาไฟฟ้านะฮะต้นนี้นะครับเสาไฟฟ้า เนี่ยตรงมานี่เลย แต่ว่าเข้าไม่ได้นะมันต้องเข้าทางอื่น นี่ โค้งเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยว ไปดูนะฮะ เทียบเลย โอ้นี่เฮ้ยมีลูกสามมิติด้วยนะฮะลูกกระรอก สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงกันนะฮะ นี่นะฮะอยู่นี่ฮะ โอ้โห
ของ Mixer ของมอนิเตอร์ ได้ยังไงนะพี่ ยังไงกลางเบสไม่ออกใช่ไหมครับเบสไม่ออกใช่ไหม
นี่
กลางต้องใช้มาแบ่งอันนั้น อันเน้นเอาไปฟังอะไร ฟังกับในห้อง ในห้องเล็กเบส มีแอมยัง มันมีแล้ว นี่
นี่ฮะแกขายของอยู่นะพี่สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม
ครับ โอ้หายไปนานเลย
โอ้หายไปนานเลยนี่จัดร้านเสร็จยังนี่ เปิดเครื่องไหนนี่
แอมทำซุย
ไหนพี่ หลีกเสียงสักหน่อยได้ป่ะเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
ได้
เอารถลงเลยพี่ โอ้โหนี่เพียบเลย
หายไปเกือบครึ่ง
โอ้เพียบเลยพี่ โอ้คราวก่อนเครื่องเล่นบูเลหายไปหมดแล้ว
ครับผม
ฮะ โอ้นี่ยังอยู่นี่โซนี่ นี่ฮะเครื่องเล่นบูเล
มาใหม่
ฮะ
นั้นไปแล้ว
อันนั้นไปแล้ว
ได้ใหม่ตัวนี้
อันนี้โอ้โหตัวนี้สวยนะ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ราคาเก่าฮะ
7,000
7,900
7,900โอ้โหนี่ ตอนนี้เอามากางสวยเชียวนะฮะเครื่องเล่นบูเลนะใครสนใจมีลำโพงครบเลยนี่
ใช่ครับผมมีซับให้เรียบร้อย
นี่นะฮะ บูเลใช่พี่
ใช่ครับเล่นบูเลเล่นบลูทูธได้
โอ้นี่
เล่น USB ได้
ครบเลยนะเนี่ย นี่เป็น center นะฮะมี sub ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
มี sub มีลำโพง surround นะฮะครบเลยพร้อมเครื่องเล่น
แค่นี้ ก็ถือไปก็โอเคแล้ว
พร้อมเครื่องเล่นเลยนะฮะ โอ้ นี่ โอเคเลยนะเนี่ย โอ้นี่แกต่อสาย พร้อมจะลองเสียงแล้วเนี่ย เยี่ยมเลย โอ้ โหจัดสวยนะพี่มีไฟด้วย ผมวางกระเป๋าก่อนนะ เดี๋ยวเกิดพลาดพลั้ง ไปเกี่ยวหล่น มีโบ๊ทด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
ได้แต่ตัวแม่มาตัวลูกไม่ได้
ฮะอะไรนะ
โอ้ได้แต่ตัวแม่มา
ตัวนี้เหรอ
ครับผม
โอ้นี่ตัวนี้สวยมากเลยนะเป็นเครื่องเล่นอันนี้ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวที่แล้ว
ครับผม เป็นเครื่องเล่น ครับผมตัวนั้นไปแล้ว
ไปแล้ว
ฮะ
มีคนมาลองไหม โหเล่นดีนะเนี่ยอันนี้เล่นแผ่นบูเลเลยเหรอ
ครับเล่นแผ่นบูเลเลย
โอ้แจ๋วจริงๆ
มีรีโมทมาเรียบร้อย
โอ้โห แล้วเนี่ยพี่มีโซนลองเสียงแล้วเหรอเนี่ย
นี่ฮะ
เดินปลั๊กแล้วตรงนี้ลองเสียงเลย
ตรงนี้ก็ลองได้เลย
โอ้นี่ เดินปลั๊กไปเพียบเลยนะ
ครับ
โอ้นี่จัดเป็นเซตสวยมากเลยนะ
ครับ
โอ้โหหายไปประมาณ 3-4 อาทิตย์เกือบเดือนเลย
เดือนกว่าแล้วตั้งแต่
ใช่ไหม ตั้งแต่เปิดใหม่ๆ
ใช่ตั้งแต่เปิดใหม่
โอ้โหนี่ โอ้เยอะมากฮะเยอะเยอะ พี่เล่นแผ่นหรือเล่นอะไรเนี่ย
ๆตัวนี้เล่นซีดีอยู่ครับ
อยู่ที่เปิดอยู่เล่นซีดีเหรอเฮ้ยลองเอาซีดีผมได้ป่ะ
ครับผมเล่นซีดี ได้ครับผม
เดี๋ยวผมเอาเพลงผมดีกว่านะ ตอนนี้เปิดตัวนี้อยู่เหรอเนี่ย
ครับใส่ซับตัวนี้อยู่ซับมาล้าน
นี่แหมเพลงผมมันไม่มี
ได้ครับได้ครับได้ครับผม
ลิขสิทธิ์นะจะได้ ลองเสียงเต็มๆเลยนะฮะ นี่มันกระเพื่อมอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้เครื่องเล่นนะฮะใส่แผ่นไปดูสักหน่อย นี่ลองได้ทุกตัวเลยใช่ไหมพี่
ครับผมเก็บสายไว้เรียบร้อยกำลังเดิน
โอ้เยอะเนี่ยเดินได้เลยนะ โอ้แจ๋วจริง
ก็จะรกหน่อยนิดนึง <laughs> กำลังเก็บให้เข้าระบบอยู่